สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันนะคะ คือมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างการซื้อหมูปิ้งเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม เรื่องหมูปิ้ง ธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันบานปลายกลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับประเทศเลย เกี่ยวกับเอ่อแรงงานชาวกัมพูชา ชื่อนายปรัม เขาอยู่ที่ยโสธร แล้วไปเจอร้านหมูปิ้งร้านหนึ่งไม่ขายให้
ครับ สาเหตุที่ร้านบอกก็คือ เพราะเขาเป็นคนกัมพูชา
แค่นั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตามที่นายปรามเล่าในคลิปนะ คือเขาบอกว่าร้านไม่ขายให้ แต่คนไทยซื้อได้ปกติ
อ๋อ เข้าใจละ
จุดนี้แหละครับที่ทำให้นายปรามเขาโกรธมาก รู้สึกเหมือนถูกดูถูก ก็เลยอัดคลิปเลย
แล้วคลิปนั้นก็
ไวรัลเลยครับ ถูกแชร์ไปทั่วในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาอย่างเร็วเลย
โห เรื่องไปไกลเลยนะคะเนี่ย ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากบทความเรื่องเหยียดหมูปิ้งสู่ดราม่าแบนสินค้าไทยนะคะ
ครับ
เราอยากจะมาลองไล่เรียงกันดูว่าจากเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะมันไปถึงขั้นที่คนกัมพูชาเรียกร้องให้แบนสินค้าไทยได้ยังไง แล้วมันมีมุมไหนที่เราควรเข้าใจบ้าง
ครับ ถ้าลงรายละเอียดเพิ่มอีกนิดคือในปารามในคลิปเนี่ยเขาพูดทำนองว่าคนไทยบางคนไม่เห็นคุณค่าแรงงานกัมพูชา ทั้งที่เขาเชื่อว่าแรงงานกัมพูชามีส่วนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเยอะนะ
อืม ความรู้สึกน้อยใจผสมกับความโกรธ
ใช่ครับ แล้วพอคลิปมันดัง อินฟลูเอนเซอร์ที่กัมพูชาก็เอาไปแชร์ต่อ ทีนี้ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ คอมเมนต์มาเป็นพันๆเลย
ส่วนใหญ่ว่ายังไงบ้างคะ feedback
ก็ไปในทางเดียวกันครับ คือไม่พอใจรู้สึกว่าโดนเหยียดหยามศักดิ์ศรี มองว่าเออมันเป็นการไม่เคารพสิทธิมนุษยชนเลย
ความรู้สึกถูกด้อยค่านี้เองสินะคะ ที่นำไปสู่ข้อเรียกร้องที่แรงเหมือนกัน
ถูกต้องครับ มีการปลุกกระแสเลยนะ ให้แบนสินค้าไทย
แบนสินค้าไทย
ครับ อ้างว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของไทยนะ มีการนำเข้าสินค้าไทยเอ่อปีหนึ่งว่ากันว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โหสามพันล้าน
และก็โยงไปเรื่องแรงงานอีก ว่าถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชาเนี่ยเศรษฐกิจไทยแย่แน่ๆ บางคนนี่ถึงขั้นบอกให้แรงงานกลับประเทศเลย อ้างว่ากัมพูชาตอนนี้ก็เจริญแล้ว
ประเด็นเรื่องมูลค่าการค้า สามพัน ล้านดอลลาร์นี่ก็น่าสนใจนะคะ แต่เหมือนจะมีข้อมูลอีกด้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือตัวเลข สามพัน ล้านเนี่ยมันก็ฟังดูเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองภาพรวมเศรษฐกิจไทยจริง ๆ การส่งออกของไทยไปกัมพูชาเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณเอ่อ สามเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกทั้งหมดของเรา
อ๋อ แค่ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ อีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราส่งไปที่อื่นทั่วโลก คือไม่ได้จะบอกว่าค้าขายกับกัมพูชาไม่สำคัญนะครับ แต่มันช่วยให้เราเห็นสัดส่วนที่แท้จริงว่าการพึ่งพากันทางเศรษฐกิจมันอาจจะซับซ้อนกว่าที่พูดพูดกันในโซเชียล
เข้าใจค่ะ คือให้เห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น ทีนี้ในขณะที่กระแสมันแรงมากๆ เนี่ย ก็มีเสียงจากแรงงานกัมพูชาในไทยอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน ที่มองเรื่องนี้ต่างออกไป
มีครับมี อันนี้น่าสนใจมาก คือกลุ่มนี้เขาออกมาบอกว่า ไม่อยากให้เรื่องเล็กๆ แบบนี้เนี่ย มันมาทำให้เกิดความขัดแย้งใหญ่โต
อืม
เขายอมรับว่าที่มาทำงานเมืองไทยเนี่ย หลักๆ ก็เพราะเรื่องเงิน ปากท้อง คือต้องการรายได้ส่งกลับบ้าน เพราะว่าโอกาสหรือค่าแรงที่กัมพูชามันอาจจะยังยังน้อยกว่า
ค่ะ ก็คือเหตุผลทางเศรษฐกิจเป็นหลัก
ใช่ครับ บางคนก็บอกว่า เออ ก็เคยเจอการดูถูกบ้างแหละ แต่ว่าเป้าหมายสำคัญคือทำงานเก็บเงิน เขาก็หวังว่า เออ ทั้งสองฝ่ายน่าจะพยายามเข้าใจกันมากกว่านี้
แสดงว่าในกลุ่มแรงงานกัมพูชาเอง ความเห็นก็ไม่ได้เป็นไปทางเดียวกันทั้งหมด มีหลายมุมมองเหมือนกันนะคะ
ชัดเจนเลยครับ มันสะท้อนว่าแต่ละคนก็มีเงื่อนไขชีวิต มีความกังวลต่างกันไปนะครับ คนที่โดนโดยตรงก็อาจจะโกรธมาก อยากให้มีคนรับผิดชอบ แต่อีกกลุ่มที่มองเรื่องความอยู่รอด เรื่องงานเป็นหลัก ก็อาจจะอยากให้เรื่องมันเบาลง
เรื่องทั้งหมดนี้จากแค่ร้านหมูปิ้งร้านเดียวเนี่ย มันทำให้เราเห็นอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ เหมือนมันไปสะกิดรอยร้าวหรือความเปราะบางบางอย่างที่มีอยู่แล้ว
ครับ มันเผยให้เห็นแล้วว่าประเด็นเรื่องชาติพันธุ์ เรื่องการเลือกปฏิบัติ หรือความรู้สึกเรื่องศักดิ์ศรีเนี่ย มันอ่อนไหวมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วการกระทำของคนคนเดียวหรือร้านร้านเดียวเนี่ย มันกลายเป็นสัญลักษณ์ ถูกเอาไปขยายความจุดชนวนความขัดแย้งได้ง่ายมาก โดยเฉพาะยุคนี้ที่โซเชียลมันเร็วเหลือเกิน
อืม แล้วมันก็ย้ำเตือนเรื่องบริบทของแรงงานข้ามชาติด้วยนะคะ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจสังคม ความรู้สึกนึกคิดของเขา การปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละ
ใช่เลยครับ
บางทีมันส่งผลกระทบได้มากกว่าที่เราคิด โดยเฉพาะเวลาที่มันเกิดขึ้น ท่ามกลางความแตกต่างทางเศรษฐกิจ หรืออาจจะมีประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์เดิมๆอยู่
สรุปง่ายๆก็คือเหตุการณ์หมูปิ้งนี้ถึงจะดูเล็กนะครับ แต่มันจุดประกายความรู้สึกถูกเหยียดหยามขึ้นมาในหมู่ชาวกัมพูชาเยอะมาก จนนำไปสู่การเรียกร้องที่ค่อนข้างแรงในโลกออนไลน์
ค่ะ แต่ขณะเดียวกัน
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีข้อมูลเศรษฐกิจที่ให้ภาพอีกมุมหนึ่ง เรื่องการพึ่งพากัน แล้วก็มีเสียงจากแรงงานอีกกลุ่มที่เขาเน้นเรื่องปากท้อง ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากกว่า
ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราลองคุยกันจากข้อมูลที่มีนะครับ
ครับผม ทีนี้อาจจะทิ้งท้ายให้คิดกันต่ออีกนิดนึงไหมคะว่า
ได้เลยครับ หรือเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้มีอคติอะไรเลยนะแต่พอมันเกิดขึ้นในบริบทที่มันมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจอยู่
ค่ะ
หรือมีความแตกต่างทางสถานะกันระหว่างคนจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย มันจะส่งผลต่อการตีความการรับรู้ แล้วก็ความรู้สึกต่อกันในภาพใหญ่ได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราทุกคนอาจจะต้องลองขบคิดกันดูครับ